สิมอะครับ
ที่ว่าเป็นจิตรกรรมที่พวกแกะสลักกัน
พอดีว่า
แกะสลักลายเลยนะ
ใช่ครับเมื่อกี้พอดีว่าผม
ครับผม ก็ไปถามหลวงพ่อมา
ได้ ทำจะต้องทำรายงาน ในวิชาหนึ่งครับก็เลยเกี่ยวกับสถาปัตย์นะครับ
สถาปัตย์
พอดีว่า
หรือจิตรกรรม
สนใจ สนใจที่สิมของวัด
ตาไปสอนที่มหาวิทยาลัยคณะ
กินน้ำกินน้ำ
ศิลปกรรมศาสตร์
เออกินน้ำบ่
ครับ
ครับ
อาจารย์รุ่นหนึ่งอยู่
อืม
ครับผม
กินน้ำมามามาเออ
และสถาปัตย์อาจารย์ดรธรา
ทำ
ครับ
ครับ
โอ้
ครับผม
คุ้นชื่อ
ดรธาราครับ
นะ
ยังเคยเห็นไหมครับอาจารย์
เอามาเรื่อยๆเลยมาให้พ่อตาเป็นคน
โอ้พี่มาเด้อ โอ้ โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อนเอา
ที่ ปรึกษา ตามจะ แนะนำให้เรื่องลายเรื่องอะไรทุกสิ่งที่ส
เมียหัว
อ๋อ
ถาปัตย์
อืมครับ
ครับ คือตือ
เออ
คือพวกผมสนใจที่จะมาศึกษาครับตรงสิมเนี่ยครับวัดโพธิ์ศรีเนี่ยครับแล้วคราวนี้เจ้าวาดบอกว่า
หมูแดงเอ้ยอย่าเห่าเด้อหมูแดงน้องตื่น หมูแดงเอ้ย
ตาเป็นคนแกะสลักเลยกับมือ
หมูแดงเอ้ยอย่าเห่าเด้อน้องตื่นน้องกลัว
ใช่ทั้งนาคทั้งอะไร
ทั้งหน้าทั้งประตู
ทั้งประตูทั้ง
อ๋อคือ
คือ มีหลายแห่งที่โน้นเนี่ย
กลัว อย่าเห่า น้องตัวไฟกลัว
ครับ
อยากศึกษาเรื่อง
คือตา
กลัวหมา
อะไร
คือตาพอจะรู้ประวัติของสิม
เห่า น้องตัวไฟกลัวหมาเห่าบุ้ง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 
ของศิลป์นี่ เรื่องประวัติมันก็นานแล้วนะ
น้องตัวไฟกลัวหมาเห่า
แต่ว่าเรื่องแกะสลักเนี่ยนั่นที่สรุปรอบเนี่ยตาเป็นคนสรุป
ครับ
แล้วก็
น้องตัวไฟกลัวหมาเห่าบุ้ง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 
ช่อฟ้าที่ ตั้งอยู่ที่หลังคาโบสถ์เก่าก็ตาเป็นคน
กลัวหมาเห่าบุ้ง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 
แกะสลัก
อ๋ออันข้างบนใช่ไหมครับ
ข้างบนแล้วก็นาคตัวอยู่
อืม
ตัวไฟ
ข้างล่าง
แล้ว
ตื่นหมาเห่าบุ้งบุ้ง
ครับครับ แล้วลวดลายนี่คุณตา
ตาคิดเองหรือว่า
คิดเองหรือว่า
คิดเอง
มีแบบแผนเข้ามาหรือว่ายังไงครับ
ตาเขียนเอง
ลวดลาย เขียนเองหมดเลยเหรอครับ
ตาเขียนเองหมดเลยครับ
แล้วทำไมถึงเขียนลวดลายพวกนี้ขึ้นมาครับ
นี่แหละ
ครับทำไมถึงเขียนขึ้นมาเป็นมีเหตุผลอะไรครับ
ตาเขียนเองคือตาก็ทำมาแต่ก่อนนะก็พาทำ
มันจะเปียก
อ๋อครับ
ตาว่าไง
ครับแล้วเหตุผลที่ เขียนลายพวกนี้ครับคือมีจุดประสงค์เขาเรียกว่าไงนะ คือเขียนลายขึ้นมาเนี่ยมี
แนวความคิดใช่ไหม
ตำนานเกี่ยวกับหรือว่าแนวความคิดอะไรเงี้ยครับคือตำนานหรือว่าเป็นอะไร
มีที่มาหรือเปล่าครับหรือว่ายังไงครับ
คิดไป คิดไปคิดมาก็ตาก็เขียนขีดเลยแล้วก็
เอาไปเอาถุงมาใส่ไปหัวเตียงมาใส่เนี่ยเปลี่ยน
อ๋
ตัด
ให้มันเปียก
อ แล้วก็คุณพ่อเป็นคน
มันไม่
เตียงหัวโตอี
สอนมาใช่ไหมครับ
ก็
พร ตู่หน่อยห่อนเปียกเป็นแต่อยู่แล้วเหี่ยวดู
เรื่องก็ มันตัดเป็นวงที่
อืม ครับ
อาจารย์
บางทีแล้วตื่นข้าวเดียวตื่น
ไอ้
ข้าวเดียวตื่น
อะไร นั่น
ข้าวเดียวตื่น
อาจารย์พรอนงค์ครับ
ทรงวิทย์
อาจารย์
ข้าวเดียวตื่น
ทรงวิทย์รู้จักไหมอยู่ทำงานอยู่ที่หอศิลป์นะ
นอนครับ
อืมไม่ทราบ
น่ะยังไม่รู้จักครับผม
นะ
ครับ
ทรงวิทย์ที่นั่นนะรูปตาอยู่ที่หอศิลป์
แกะออกมันห่อน
อ๋อครับ
เปียก
อืม
ถ้าสอนมันนั้นได้นานเลย
เหี่ยวหลายกินหลาย
เดี๋ยวนี้พักแล้วเดี๋ยว
ครับ
นี้ก็85
ครับ
คุณตาตอนนี้85แล้วตอนที่แกะประตูแกะ
เดี๋ยวนี้ก็
อะไรแกะหน้าตอนอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ70 กว่ามั้ง75 70
70
นะตุ่น
อ๋อ 10 ปีที่แล้ว
มันเปียกหลาย
ศิลป์นี้อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ
ประมาณ100 กว่า
ร้อยกว่า
คนที่แก่ก็ หมดอายุไปแล้วนานแล้ว
แล้วก่อนที่ตาจะแกะนี่เป็นรูปอะไรครับ ประตูนี่เป็นยังไงครับ
รูปเดิมรูปเดิม
อันรูปเดิมเนี่ย ตาไม่ได้แกะนะรูปที่
ครับ
ที่บทเก่านะ
ครับ
ก็คือช่าง ที่บ้านน้องกรุง
ครับ
ช่างเก่า
เขาแกะไว้
แกะไว้ ก็ช่างที่แกะก็เป็นเพื่อนกันกับของพ่อตา
อืม
ตาก็อยู่โน่นอยู่ยโสนะ
ครับ
พ่อ เป็นคนที่อยู่ยโส
ครับ
แล้วมาอยู่มีครอบครัวอยู่ยโสอยู่นี่แหละมานานแล้ว
อืม
แต่ก่อนบ้านเกิดที่ก็ยโสแล้วก็แกะลายก็อยู่โน่นแหละอยู่ที่ยโสบ้านนาสมัย
ครับ
ตอนนาสมัยอำเภอยะโสธร
ครับ
บ้านนั้นแหละที่